นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โดยนางคณิษฐามาลี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ และต้องดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของนักเรียน จากการสำรวจความพร้อมในการเรียนออนไลน์ของนักเรียนพบว่ามีนักเรียนบางคนไม่สามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้อย่างเท่าเทียม เนื่องจากขาดแคลนอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร นักเรียนบางคนต้องทำงาน ไม่สามารถเข้าเรียนตามตารางออนไลน์ที่โรงเรียนกำหนด จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ครูจึงได้จัดทำสื่อ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ที่มีชื่อว่า การจัดการเรียนรู้ยกกำลังสอง สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้แก่นักเรียน และเป็นประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอน ที่นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองแล้ว ยังสามารถเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์ต่อครู และผู้ที่สนใจต่อไปได้ค่ะ การจัดการเรียนรู้ยกกำลังสอง ประกอบไปด้วย นักเรียนยกกำลังสอง หมายถึง การเป็นผู้รับการเรียนรู้ และเป็นผู้ถ่ายทอดการเรียนรู้ ครูยกกำลังสอง หมายถึง การเป็นผู้จัดการเรียนรู้ และเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ ผู้ปกครองยกกำลังสอง หมายถึง การดูแลนักเรียนที่บ้าน และการประสานความร่วมมือกับครู ห้องเรียนยกกำลังสอง หมายถึง การเรียนรู้ในชั้นเรียนออนไลน์ และการเรียนรู้นอกชั้นเรียนออนไลน์ สื่อการเรียนรู้ยกกำลังสอง หมายถึง การเรียนรู้จากครู และการเรียนรู้ผ่านสื่อแบบผสมผสาน โรงเรียนยกกำลังสอง หมายถึง การพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้ และการสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ยกกำลังสอง มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ค่ะ 1. การวิเคราะห์ เป็นการวิเคราะห์ผู้เรียนด้านความพร้อมของอุปกรณ์การเรียน เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ทักษะในการใช้อุปกรณ์ และความต้องการของรูปแบบการเรียนออนไลน์ รวมทั้งการวิเคราะห์เนื้อหาเกี่ยวกับจุดประสงค์ กลยุทธ์การเรียนการสอน และเนื้อหาที่ใช้ในการเรียนการสอนนะคะ 2. การออกแบบ เป็นการออกแบบบทเรียนออนไลน์ และสร้างกลุ่มออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อใช้ในการติดต่อและการมีปฏิสัมพันธ์กัน 3. กิจกรรมการเรียนรู้ เป็นการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนผ่านโปรแกรมการประชุมออนไลน์ ซึ่งครูผู้สอนได้เตรียมสื่อการสอนและใช้เทคนิคในการเร้าความสนใจของผู้เรียน 4. การประยุกต์ใช้ เป็นการมอบหมายให้ผู้เรียนนำเสนอข้อมูลที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน และมีการนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ ตลอดจนสร้างสรรค์ชิ้นงานจากบทเรียน 5. การจัดการชั้นเรียน เป็นการกำกับติดตามและช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียน โดยการจัดกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ให้นักเรียนดูแลกันและกัน รับผิดชอบงานร่วมกันที่อยู่ในห้องเดียวกัน กิจกรรมจิตอาสา เป็นการให้นักเรียนที่มีความสามารถดูแลการส่งงานของนักเรียนที่อยู่ต่างห้องกัน 6. การประเมินผล เป็นการประเมินผลผู้เรียนโดยใช้วิธีการที่หลากหลาย และประเมินผลครูผู้สอนเพื่อใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอนต่อไป จากการจัดการเรียนรู้ยกกำลังสองมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา 2. นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ ก็ยังได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ครูได้ตกลงร่วมกันกับนักเรียน 3. นักเรียนมีการเชื่อมโยงและนำเสนอข้อมูลที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน และมีการนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ 4. นักเรียนมีการสร้างสรรค์ชิ้นงานจากบทเรียน 5. นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินด้วยวิธีการประเมินที่หลากหลาย ปัจจัยความสำเร็จ 1. นักเรียนจิตอาสาคอยดูแลช่วยเหลือและติดตามการส่งงานของเพื่อน 2. ครูที่ปรึกษาให้ความร่วมมือในการติดตามการเข้าชั้นเรียนของนักเรียน และคอยแนะนำช่วยเหลือแก้ปัญหาให้แก่นักเรียน 3. ผู้ปกครองนักเรียนดูแลเอาใจใส่และร่วมกันแก้ปัญหาให้แก่นักเรียน 4. โรงเรียนให้การสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย 5. ผู้บริหาร ครู และผู้ที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกันนิเทศการจัดการเรียนรู้ และรายงานผลการนิเทศอย่างต่อเนื่อง